สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรมและก็ลูกศิษย์ลูกหาที่ติดตามผมทั้งใหม่และเก่า นะครับ ก็ เมื่อวานได้ทำคลิปไป กับพระภิกษุ นะฮะ แกก็บวชมานาน ก็ได้ฟังธรรมอาจารย์ แล้วก็รู้ว่าตัวเองหลงกระทำมาทุกอย่างก็ได้คลายความยึดมั่นถือมั่นออกไปเกือบหมดแล้วแหละ อืม ก็เหลือบางอย่างต้องขัดเกลาหน่อยหนึ่ง ก็ นี่แหละฮะ ทุกอย่างแม้แต่การอาจารย์ออกมาทำคลิปหรือทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อเผยแพร่ ความจริงนะฮะที่มีอยู่แล้วในมนุษย์ทุกคนเนี่ยนะฮะ ความจริงอันประเสริฐ ที่เราไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหนมันอยู่กับเรา นะฮะ โดยที่ไม่ต้องการแสวงหาคือการเอาตัวตนไปทำหรือ ออกนอกเส้นทางของตัวเองนะฮะ นี่ฮะให้เรา ฟังคลิปอาจารย์ไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าคิดจะส่งเสริม ก็ส่งเสริม ทำออิสระนี่แหละฮะดีที่สุดเพราะอะไรรู้ไหม เพราะผมเอาแกนเอาประโยชน์ เอาอันที่มีอยู่แล้วในมนุษย์ทุกคนที่เราไม่เคยถูกสอนที่ไหนมาเลย ตั้งแต่หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานไม่มีการสอนกันไม่มีการเอาความจริงมาพูดเพราะอะไรเพราะคนเหล่านั้นยังเข้าไม่ถึงความจริง มันมีตัวตนเอามาสอนอยู่ นะฮะ เลยพูดแบบไม่เป็นธรรมชาติ เลยมีเลยย้อนแย้งกันไปหมด อืมนะฮะ คนบนโลกใบนี้ นะไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ตามทุกอย่างมันมีต้นทุน ทั้งหมดนะต้นทุน ของชีวิตเหมือนอาจารย์ทำคลิปอาจารย์ก็มีต้นทุน เดี๋ยวอาจารย์จะหาซื้อ ให้ลูกชายดูระบบเสียงที่มันดีๆอ่าอย่างดีหน่อย นะเพื่อการทำคลิป ออกมาให้ให้ญาติธรรมหรือคนที่ติดตามหรือลูกศิษย์ลูกหาได้ฟัง คลิปที่มัน ระบบเสียง ระบบอะไรตอนนี้กำลังให้ลูกสาว มาคุยกับพี่ พี่ชายเขาหน่อยหนึ่งเพื่อรู้ระบบการ การตัดต่อการ ทำ เขาเรียกอะไรเพิ่ม acting เพิ่มอะไรเข้าไปเพื่อคลิปจะออกมาดีนะฮะ ในเมื่อเราทำสิ่งนี้แล้วเราก็ควรที่จะทำให้มันดีก็เลยต้องใช้ ต้นทุนในการทำทุกสิ่งทุกอย่าง คลิปผมก็ปล่อยให้ทุกคน ได้ฟัง ฟังเพื่อเกิดสัมมาทิฏฐิเกิดความเห็นถูก จึงจะรู้ถูก ธรรมะไม่มีอะไรมากนะครับมันก็คือธรรมชาติของชีวิตเราเองเนี่ย ซึ่งออิสระได้คำตรัสรู้สิ่งเหล่านี้มาจนหมดแล้ว นะฮะ เลยเอามาเผยแพร่ในรูปฉบับเต็มแล้วหลังจากนี้ต่อไปก็จะ เป็นฉบับเต็มตลอดในการ อธิบาย เรื่องราวต่างๆของพระพุทธเจ้า ของอาจารย์วิทย์หรือของญาติธรรมหลายๆคน ที่พอเห็นความจริงแล้วเขาใช้ชีวิตยังไง อืม ครับ อืม เราอยู่ในวงวนของความรู้สึกนึกคิดอารมณ์นะฮะเราไม่มีทางออกจากมันได้นะฮะ อืม เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เกิดแล้วนะฮะ ชีวิตของมนุษย์เราพอเราเบื่อหน่าย กับสิ่งตรงนี้เราก็พยายามที่จะสร้าง ตัวตนอันใหม่ขึ้นมาอืม สร้างความเป็นผู้รู้ ผู้ปฏิบัติ อืม สร้าง สร้างกิเลสขึ้นมาใหม่สร้างอุปทานขึ้นมาใหม่ จริงๆแล้วเนี่ยของเดิมมันดีอยู่แล้วอย่าไปเปลี่ยนแปลงมัน ทุกอย่างที่เรามีนี่แหละ นะฮะมันเป็นตัวตนของเราเลยเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาลงที่ตัวเองอย่างแจ่มแจ้ง นะฮะ ส่วนลูกศิษย์ผมที่พลิกออกไปแล้วออกจากระบบตรงนี้แล้วก็ขอให้เห็นตัวเองอย่างแจ่มแจ้งเห็นแบบที่อาจารย์เห็นแล้วพวกเธอจะซาบซึ้ง ในสิ่งสิ่งนี้เหมือนคุณแจ๊ดเมื่อวานผมได้คุยกับคุณแจ๊ดลูกศิษย์ อีกคนหนึ่ง นะฮะ ที่อยู่เดนมาร์กเธอก็พยายามมีแนวคิดมาปรึกษาอาจารย์ว่าอยากจะทำคลิปของอาจารย์ตัดต่อลง TikTok เพื่อเป็น วิทยาทานแก่คนที่นี่เดนมาร์ก หรือแถวยุโรปแล้วก็ คนที่อยู่เมืองไทย ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็คิดเพื่อจะ สนับสนุนอีกทางหนึ่ง ในธรรมที่อาจารย์พูดมันเป็นแก่นเลย เธอก็โทรมาปรึกษาว่าอาจารย์เห็นด้วยไหมผมก็บอกเห็นด้วย อืมก็ตัดเอาเนื้อหาที่มันไม่รุนแรงลงไปก็ดี อืม เพื่อปูพื้นฐานให้กับคนที่ต้องการฟัง พื้นฐานแรกๆนะฮะ ผมก็เห็นด้วยอย่างยิ่งนะฮะ แล้วก็ได้คุยกับคุณแจ๊ดเรื่องเรื่องธรรมะที่เห็นตามความเป็นจริงที่เห็น เห็นแบบอาจารย์เห็นเธอก็ได้อธิบายมาหลายๆอย่างซึ่งผมก็ยินดีกับเธอนะ ผมพูดอะไรไปอธิบายอะไรไปเรื่องไปเธอเห็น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 แล้วเข้าใจตามหมดเลย คือมันมีสภาวะตรงนี้อยู่แล้วนะฮะให้เรา เห็นคือสิ่งที่เห็นที่เรียนรู้ ในชีวิตประจำวันของเรานั้นคือประสบการณ์ครับ อืม แล้วเธอก็บอกว่าเออเนี่ยกับพี่มนนะอยู่ที่เนี่ยคุยกันได้อยู่สองคนแม้แต่ พ่อไอ้สามีเป็นชาวเดนมาร์ก อืมเขาก็ยัง ไม่สามารถที่จะคุยเรื่องนี้แบบละเอียดกับเขาได้ ก็ได้แต่คุยเพลินๆลูกสาวก็จะสอนให้แง่คิดอีกแบบนึงเพราะ ธรรมะของอาจารย์เนี่ยมันมันเฉพาะคนที่พร้อมจริงๆคนที่สนใจเรื่องนี้จริงๆที่ไม่ยึดติดอะไรจริงๆเขาถึงจะสื่อสารกันรู้เรื่อง ใช่ครับ ผมไม่ได้ให้ยึดติดในรูปลักษณ์ของผมไม่ได้ยึดติดในคำพูด นะฮะ ไม่ว่าจะพูดเพราะหรือไม่เพราะ หรือจะใส่สีดำสีเขียวสีเหลืองสีขาว สี อะไรก็ตามมันเป็นเพียงสิ่งสมมุติภายนอกเป็นสิ่งที่ตากระทบทางตา เสียงก็กระทบทางหู กลิ่นกระทบทางจมูกครับ นี่ฮะ อายตนะ ทั้งหลายที่กล่าวมาเนี่ย ไม่ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจ อ่าเป็นสิ่งเครื่องกระทบผัสสะ นะฮะ สิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยงอยู่ใน ตัวเราอยู่แล้ว ในมนุษย์ทุกคน ใจเราต้องไปยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งอย่างอื่น ไปแบกภาระอะไร ไปแบกสิ่งที่เขาสมมุติขึ้นมาทีหลัง เอามาบังสัจธรรม อืมอย่างที่ผมเคยพูดสมัยก่อนมุ ภาษา สมมุติ ภาษาบัง สัจธรรมสมมุติบังปัญญา นะฮะ พอดีมีพระรูปหนึ่งเป็นลูกศิษย์ผม มาคอมเมนต์ไว้ผมก็เลยนึกคำพูดคำนี้ของผมได้ อ่า เพราะว่าผมพูดอะไรไปเยอะแยะล้วนแล้วแต่เป็นคำที่ ที่ออกมาจากหัวใจฮะ เราถูกสมมุติครอบมาตลอด อืม ด้วยภาษาบัญญัติ ที่เราเรียนรู้มาแล้วมันก็เลยทำให้ บางสัจธรรมข้อนี้ ตรงนี้ความจริง ทำให้ภาษานี้ได้สร้างตัวตนมาตลอด เกิดสมมุติ เป็นรูปเป็นร่างเป็นจริงเป็นจัง อืม นะฮะเกิดสมมุติมาบัง ปัญญาของเรา ที่แท้จริงความสว่าง ครับแสงสว่างแห่งปัญญาที่แท้จริงได้แต่ปัญญาแบบโลกโลก แต่ไม่เกิดแสงสว่างสักที คนที่ฟังธรรมอาจารย์วิทย์เขาถึงเกิดแสงสว่างถ้าเขาไม่แอนตี้หรือต่อต้านไม่ปฏิฆะหรือราคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ออิสระมาพูดมันคือความจริงล้วนๆความจริงที่พระเจ้าทรงประจักษ์แจ้งแก่ใจ แล้วได้ถ่ายทอดธรรมเมื่อ สองพัน กว่าปี อาจารย์วิทย์จึงได้ทำคลิปมา สองพัน กว่าคลิป เท่ากับ ยังไม่ถึงอายุพุทธศาสนา หรืออายุพุทธเจ้า ประวัติของพุทธเจ้าที่ที่เราได้ยินได้ฟังมัน สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ปีแล้วใช่ไหม อืมอาจารย์วิก็จะทำคลิปให้แซง ให้แซงพุทธกาลไปอีกนะ นี่ฮะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงธรรม เราไม่ต้องพึ่ง บุญ อะไรที่เราหลงไว้พึ่งศีลพึ่งการปฏิบัติอะไรเลย มันอยู่กับเราผมเห็นมันอย่างแจ่มแจ้งฮะ ผมสามารถปลดล็อกทุกคน ออกจากระบบนี้ได้หมดเลย คนเหล่านั้นจะต้องปรารถนาที่จะมาหลุดพ้น จริงๆต้องการครูบาอาจารย์ ที่สามารถปลดล็อกออกจากตรงนี้ได้จริงๆ ฟังธรรม ที่ออกมาจากการตรัสรู้ไม่ใช่การท่องจำมา มาสอน จริงๆแล้วผมกล้ายืนยันด้วยว่าผมตรัสรู้ธรรมในองค์ธรรมของพุทธเจ้าทั้งหมด นะฮะ ผมเรียกมันว่าสัมมาสัมโพธิญาณ นะฮะ เห็นแจ้งทั้งระบบ แล้วฟังธรรมะที่ไหนก็รู้เลยว่าเขายังติดอะไรอยู่ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายไม่ว่าสายฆราวาสหรือสายพระ สายชี เพราะว่ามันย้อนแย้งกันนะฮะ ธรรมะมันเหมือนสายน้ำที่ไหลลงจากเขานะ น้ำตกไหลลง ไหลลงแล้วไปสู่ทะเลใหญ่มันจะไม่ไหลกลับมันจะไม่ย้อนแย้งกันครับ นั่นคือ ความจริง เพราะฉะนั้นทำผมทำคลิปออกมาเนี่ย ทุกคลิปมีเนื้อหาและสัมพันธวงศ์กันหมดเลยครับ เป็นคลิปเรื่องเดิมๆแต่สาระก็จะวนเวียนอยู่แค่นี้ เพื่อไม่ให้คนจดจำมันมาก แต่คนก็ยังยังจดจำ เอาไปเป็นความรู้ความจำเอาไปสอน เพื่ออะไรเพื่อลาภสักการะ คำยกยอสรรเสริญนี่มัน มันยิ่งกว่าเงินทองทรัพย์สมบัติอีกนะ แต่ว่ามันเป็นต้นทาง ที่จะเข้าไปหา ลาภ นะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นภัยแก่คนที่หลง หลงผิด คิดว่าธรรมะที่ผมพูดผมเล่าเนี่ย เป็นของที่ น่า น่าจะเอาไปสอน น่าจะไปบอกคนนั้นคนนี้ นั่นแหละฮะ เขาเห็นผิดเขาหลงผิดอย่างมหันต์ คุณไม่มีวันที่จะสอนเขาได้ สิ่งที่อาจารย์วิทย์พูดเอาไว้เนี่ยมันคือปาฏิหาริย์ มันออกมาจากการตรัสรู้ธรรมไม่ใช่คิดคำนวณเอาหรือไปท่องจำมา เมื่อไหร่ คุณจำเอาไป มันจะวิปลาสครับ ผมจะบอกไว้ คุณจะวิปลาส วิปลาสกับสิ่งนี้นะฮะ เพราะคุณไม่มีปัญญาที่แท้จริง อืม มันเป็นเพียงความจำ จดจำ นะฮะ มันไม่ใช่ความจริง ความจริงมันไม่มีคำอธิบายหรอกครับ มันรู้เฉพาะตนเห็นเฉพาะตนสิ่งที่เห็นลูกศิษย์ผมเห็นน่ะทุกคนอธิบายสิ่งนี้ไม่ได้ เพราะมันไม่สามารถที่จะใช้ภาษาอะไรกับมันได้ นะเมื่ออธิบายเขาจะเห็น สิ่งที่เขาหลงทั้งหมดเลย <laughs> พออธิบายเขาจะเห็นสิ่งที่ปรุงแต่ง เขารู้ว่าเขาหลงตรงนี้ สิ่งที่มันพูดไม่ได้เนี่ย มันไม่มีในความจำครับ ผมจะบอก ออิสระหรืออาจารย์วิทย์ หรือพระพุทธเจ้า สอนเรื่องเดียวกันคือไม่มีในความจำ นะฮะ ชี้ให้เห็นและชี้ให้เห็นระบบของความจำความคิดความรู้สึกอารมณ์ มันเกิดดับเร็ว อืม จนมนุษย์ หลงอยู่ในวัฏฏะวังวนตรงนี้ ทุกคน ตั้งแต่ปุถุชนยันถึงที่เขาเรียกตัวว่าเป็นพระอรหันต์นะครับ เหนือเขาเหนือชาวบ้านเขา อืมเก่งกว่าเขาเสมอเขา เพราะหลงอยู่ในองค์ความรู้ทั้งหลาย ผมบอกผมไม่มีความรู้อะไรเลย สิ่งที่ผมตรัสรู้เนี่ย มันเห็นแจ้งในระบบกลไกของอวิชชาตัณหาอุปทาน จิตมโนวิญญาณโลภะโทสะโมหะ ว่ามันทำงานยังไงอืม มันมีพลังดึงดูดยังไง ไอ้เชื้อตัวเนี้ย ผมเป็นผู้มารักษาเชื้อโรคเหมือน คู่ที่ผลิตวัคซีนรักษาโรคบ้า โรคซอมบี้นะครับ ต้องทำลายเชื้อมันให้สิ้น นะครับ มีหลายคนที่ฟังผมเริ่มสว่าง นะผมก็อนุโมทนาด้วย แต่การสว่างเป็นการวางของหยาบออกไปก่อนเท่านั้นเอง การที่จะเข้าถึงแก่นถึงเนื้อแท้ข้างใน มันเป็นเรื่องที่ ที่ ที่สละได้ทุกอย่างแม้กระทั่งชีวิตตัวเองนะ นี่อุปมาอย่างนี้นะ ตราบใดที่จิตใต้สำนึกคุณมันยังไม่สำนึกผิด หรือยังไม่ถอยถอน ยังไงก็ติดนะ ยังมีกรรมบางส่วนที่คุณต้องไปชดใช้อยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ฟังผมก็ตามหลายๆคนฟังแล้วเกิดความ การปล่อยวางอะไรก็ไม่รู้ เหมือน เหมือนทางโลกเมื่อก่อนบ้าบุญบ้ากฐินพระป่า บ้าศีล บ้าสวดมนต์ข้ามคืนบ้าปฏิบัติ บ้าไปทำอะไรก็ตาม ข้างนอก มันหายไป มันหายไปสำหรับเขาความยึดมั่นถือมั่นในส่วนนี้มันหายไป กลายเป็นความ เมตตาขึ้นมาแทน กลายกลายเป็นให้การให้ทาน การสงสาร การแบ่งปัน นะ เนี่ยมันเปลี่ยนเขาในจุดเนี่ยเปลี่ยนสัญญาเดิมสัญญาวิปลาสสัญญาที่ถูกครอบงำมาตั้งนาน แบบความเชื่อผิดแต่คนแบบนี้มันน้อย ผมจึงเรียกว่าเขาโค ต่อให้คุณไม่จบในภพชาตินี้ ในชีวิตนี้ การข้างหน้าคุณก็มีสิทธิ์เพราะคุณสร้างสัญญาที่มันถูกต้องไว้แล้ว แล้วสัญญาตัวนี้ มันจะพาคุณไป เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเกิดเป็นมนุษย์อีกสัญญาตัวนี้มันยังมีมันยังฝังไว้อยู่ สัญญาที่ถูกต้อง มันจะพาคุณไปหา อริยมรรคมีองค์แปดแน่นอน ส่วนคนที่มาหาผมจริงๆมาฝากตัวเป็นศิษย์และเปิดดวงวิญญาณแล้วไม่คลอนแคลนตามอาจารย์จนถึงที่สุดคนเหล่านี้ เขาจะเหลือการเกิดเป็นชาติเขาจะไม่เหลือการเกิดเขาจะ เขาจะเหลือเพียงชาตินี้เพียงแค่ชาติเดียว นะ เขาจะจบสิ้นอุปทานทั้งหมด หมดสิ้นธรรมะมันจะไม่หลงเหลือธรรมะ ความเชื่อชนิดนี้อีกหมดตรงนี้สัญญาสัญญาที่ละเอียดสุดคือเรื่องของธรรมะนี่นะ เรื่องแรกก็คือการ รักษาศีลรักษาทานรักษาบุญกุศลทำ สร้างบารมีการเดินจงกรมการออกบวช เนสัญชิการทำกฐินผ้าป่า หรือการสวดมนต์ หรือการปฏิบัติทั้งหมดไม่ว่าจะฝึกสติฝึกสมาธิ เดินจงกรมอะไรก็ตาม พวกนี้มันจะหายไปก่อน นะทีนี้เหลือสัญญาของจิต ที่มันยังยึดมั่นถือมั่นในองค์ธรรม ทั้งหมด โอเคครับ คลิปนี้ก็ ปล่อยไว้แค่นี้ ให้ผู้ฟังได้อรรถรสได้ติดตามฟังคลิปต่อไปเรื่อยๆผมก็จะเล่าเนื้อหาพวกนี้ไปเรื่อยๆ นะ ก็งั้นก็ ใครชอบคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์มานะ อาจารย์วิทย์ จะลงมาทำคลิปเต็มตัวนะ แล้วอีกผมมีอีกช่องหนึ่งที่ผมจะทำ ผมจะทำคลิปอยากให้ลูกศิษย์ในเนี้ย เดี๋ยวผมเอ่ยชื่อเกริ่นนำไว้ก่อนที่ฟังผมขอให้ไปติดตามหน่อย อ่า ติดตามไว้ก่อน อย่างน้อยๆพันขึ้นไปอ่ะ อ่าผมก็จะเปิดเปิดรับรายได้ เปิดรับรายได้ให้คนได้ดูช่องอรรถรสก็คือช่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับธรรมะนะฮะ เป็นการ ผมเรียกช่องนี้ผมตั้งชื่อไว้ว่า ช่อง Time Machine จาก ปัจจุบันย้อนลงสู่อดีตจะเป็นการเล่าเรื่องของชีวิตแต่ละคนตั้งแต่อดีต ชีวิตตั้งแต่วัยเด็ก นะฮะ การ ใช้ชีวิตยังไงครอบครัวอะไรหาปูหาปลาเอาเรื่องพวกนี้มาเล่าให้คนรุ่นรุ่นกลางๆอ่าที่ เด็กรุ่นใหม่คงไม่รู้เรื่องเพราะเขาไม่ได้รับ อารัมภบทตรงนี้เขาไม่ได้อยู่ในวัยนี้แต่จะเป็นยุคยุคเราอะ ที่จะฟังหรือ ยุคสี่สิบ สี่สิบบวกขึ้นไปฮะ นะฮะ จะอาจจะ ชอบฟังเรื่องแบบนี้ นะฮะก็ มันผ่านมาแล้วฮะชีวิตพวกนั้น อดีตภาพความทรงจำเก่าๆมันไม่สามารถย้อนกลับมา เป็นมโนภาพได้เหมือนเดิมมันเป็นแต่การเล่าเรื่อง ถ่ายเทถ่ายทอดออกมาให้คน ที่อยากจะฟังเนื้อหาพวกนี้ ได้รับฟัง เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีวันเกิดผมจะแจ้งกับลูกศิษย์ผมวันเกิด ของผมวันที่ยี่สิบสอง นะฮะ จะเริ่ม ทำคลิปเหล่านี้ขึ้นมาโอเคงั้นคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เบอร์โทรของอาจารย์ก็ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ หนึ่ง แปด หก สี่ สี่ออิสระหรืออาจารย์วิทย์พร้อมเพย์ก็ตรงนี้นะฮะ ก็ใครจะปลดล็อกติดต่อปลดล็อกหรือเปิดตัวปัญญาก็ตรงนี้เลยนะที่จะมาสถานธรรม ศาลบ้านสวนธรรมแห่งปัญญาฐานิดาออิสระ บ้านสวนแห่งปัญญาฐานิดาออิสระก็เทพสถิตอุทยานป่าหินงามตอนนี้กำลังจะเปิดงาน ทุ่งดอกกระเจียว กำลังงดงามเนี่ย นะครับโอเคครับคลิปนี้จบแค่นี้สาธุครับสวัสดีครับ